ทำยังไงไม่ให้ความเครียดกัดกินสุขภาพนะครับ เนี่ยผมอยู่ในวงการแพทย์มาจะมีวิชาหนึ่งที่ผมกับหมอหยกเรียนมาเหมือนกันเลยคือวิชาจิตเวชแล้วมันแปลกมากเลยนะครับ วิชาจิตเวชเนี่ยเราจะเจอคนไข้บางคนที่แบบบ้านรวยทุกอย่างมีพร้อมสุขภาพร่างกายไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยแต่มีปัญหาอย่างเดียวคือมีโรคเครียดบ้างโรคซึมเศร้าบ้างโรควิตกกังวลบ้างบางคนเป็นแพนิคบ้างแล้วผลสุดท้ายเนี่ยโรคจิตเวชอย่างเดียวซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับจิตด้วยนะครับแต่กลับส่งผลกับร่างกายหลายๆอย่างหมอหยกจะมีตัวอย่างบางอย่างมาอธิบายให้ฟังนะครับ
ใช่ครับเคยเกิดภาวะที่จะเกิดความเครียดนะครับที่เจอบ่อยๆคือ1คือคนในครอบครัวป่วย กับ2คือผู้ป่วยที่ดูแลอยู่เนี่ยได้รับผลการรักษาไม่ดีเท่าที่ควรเอาข้อแรกก่อนที่เจอบ่อยๆเนี่ยคือเวลาลูกป่วยเนี่ยมันจะเกิดภาวะกังวลนะครับทานข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยกับอีกอันหนึ่งคือ เวลาคนไข้ที่เราผ่าตัดแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเราจะรู้สึกผิดเราจะรู้สึกแย่จะไม่อยากกินอาหารจะไม่อยากไปทำงานเลยนี่เป็นประจำเลยครับ
ดังนั้นผมอยากจะให้เทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมใช้มาตลอดชีวิตเลยเพราะว่าเราสองคนเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เป็นเขาเรียกเป็นความเป็นความตายหรืออยู่กับเรื่องของชีวิตคนมาตลอดดังนั้นเราต้องมีวิธีทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องผ่านจุดนี้ไปได้แล้วก็ไม่ให้มีความเครียดเรื้อรังนะครับเทคนิคแรกนะครับคือกด7วินาทีนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับเวลาที่เราเริ่มจับตัวได้นะไม่เกิน7วินาทีแรกผมกับหมอหยกจะเริ่มเบี่ยงเบนความสนใจไปดูอย่างอื่นอย่างเช่นอ่ะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเครียดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปตรวจคนไข้ดีกว่าหรือว่าหยิบรูปลูกขึ้นมาหยิบรูปครอบครัวขึ้นมาหรือว่าหยิบหนังสือท่องเที่ยวขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่ออันแรกคือไม่ใช่ว่าไม่สนใจปัญหานะครับเบี่ยงเบนก่อนเพราะอย่าลืมนะครับเราเป็นคนรักษาคนไข้หรือเราเป็นพ่อของลูกถ้าเกิดว่าเราเครียดผลสุดท้ายการตัดสินใจบางอย่างของเราจะเริ่มไม่ค่อยเที่ยงตรงแล้วอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2คืออย่าให้เรื่องเดิมเกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับเอาบทเรียนจากสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างเช่นรอบนี้ สมมุติว่าลูกสาวผมเนี่ยเขาไปยืนตากฝนแล้วเขาเป็นหวัดครั้งหน้าผมต้องพกร่มไปด้วยไม่ใช่ว่าให้ลูกสาววิ่งจากโรงเรียนมาขึ้นรถแล้วก็ตากฝนสังเกตไหมครับว่าทุกปัญหาบางครั้งมันมีขึ้นเพื่อให้เราเติบโตนะครับดังนั้นก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าอย่าให้ความเครียดมากัดกินหัวใจเรานะครับเราแค่รีบเบี่ยงเบนโฟกัสไปเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องที่เราเตรียมไว้อย่างเช่นผมกับหมอหยกอาจจะมีรูปลูกสาวรูปครอบครัวไว้ในมือถือแล้วเราก็หันกลับมาดูให้ได้ภายใน7วินาทีแล้วอันที่2คืออย่าให้เรื่องเดิมเกิดขึ้นอีกครับหาความรู้หาวิธีการเพื่อแก้ไขถ้าเกิดเรื่องเดิมในครั้งถัดไปนะครับดังนั้นใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมกับหมอหยกรู้ว่าเราต้องรักษาคนไข้ในทุกๆด้านรวมถึงด้านจิตวิญญาณด้านจิตใจด้วยนะครับดังนั้นใครอยากติดตามหมอหยกนะครับหมอหยกอยู่เพจอะไรครับ
ใช่ครับ Happy Surgeon ครับผมหมอสุขสันต์ครับผม
ดังนั้นก็สามารถติดตามหมอหยกแล้วก็ติดตามหมอทีมได้นะครับหมอทีมจะอยู่ช่องหมอทีม Dr.Team ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันกับความรู้เจ๋งๆแบบนี้ที่ประยุกต์ใช้กับคนไทยโดยตรงเลยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ